คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกมแชมป์มวยไทยนะครับ รอบนี้ก็มีเข้ามาที่ ห้าพัน นะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในค่าย PG นะครับ มาเดี๋ยวผมเริ่ม bet หนึ่งร้อยไปก่อนแล้วกันนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ เกมนี้ก็ scatter ลงสามตัวได้เข้าไปลุ้นฟรีเกมนะครับ แล้วก็เป็นเกม ไวล็อกด้วยนะทุกคน มาเดี๋ยวใช้ bet หนึ่งร้อยล่าฟรีเกมไปก่อนแล้วกันนะครับ ดูดิว่าจะมีโอกาสได้เข้าหรือเปล่านะ แต่เกมนี้ก็ไม่มีให้ซื้อฟรีด้วยนะฮะทุกคน โอเคสวยเดี๋ยวมาที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ไปค่อยๆไหลไปครับผม สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ก็พอนะทุกคน อือหือ ดอกนี้จัดไปเพื่อน มาว่ะทุกคนสี่ตัวนะครับ หมุนฟรีสิบสองรอบนะครับ มาดูว่าจะเกลือหรือเปล่านะทุกคน เกมนี้เวลาเข้าฟรีนะฮะทุกคน ยิ่งนักมวยมาเยอะก็ยิ่งมีโอกาสแตกเยอะนะครับ มาเดี๋ยวจบฟรีเกมนี้ผมค่อยขยับ bet แล้วกันนะ มาดูว่าฟรีรอบนี้จะได้กำไรเท่าไหร่นะฮะ มาเจ็ดรอบสุดท้ายครับผม โอเคครับผม แล้วมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ นะฮะทุกคนก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ มา เอาเบสสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะฮะทุกคน โอ้โห เล่นแป๊บเดียวตอนนี้ก็แตกหมื่นแล้วนะฮะ มาเดี๋ยวผมขอต่อยสักหน่อยแล้วกันนะทุกคน ผมว่าจะดันให้มันถึงสักสองหมื่นนะทุกคน มาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ มาไหมเพื่อน เบ็ดสองร้อยห้าสิบ อือหือ อือหือ เอาหน่อยเพื่อน เข้าฟรีตุ้มเดียวคือเงียบเลยนะทุกคน ผมว่าเบสสองร้อยห้าสิบน่าจะไม่ไหวว่ะทุกคน อ่ะ เอาเบสห้าร้อยวัดใจไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ก็ถือว่าเสี่ยงเหมือนกันนะ โอกาสที่มันจะหมดไวคือสูงมากนะฮะทุกคน แต่ว่าถ้ามันแตกก็แตกเยอะนะครับ มาดูว่าเบสห้าร้อยจะมีโอกาสได้เข้าฟรีหรือเปล่านะฮะ โอ้โห อืม จัดไปเพื่อน มา หมุนฟรีแปดรอบนะฮะ รอบนี้ไม่แตกก็ให้มันรู้เรื่องไปนะทุกคน ถ้ามันไม่แตกจริงๆก็ย้ายเกมครับผม โอเคสวยจัดไปเพื่อน มันต้องอย่างนี้ครับผม เอาว่ะ ได้มาที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้รอบหมุนเราก็เหลือที่สี่รอบสุดท้ายนะฮะทุกคน ดูดีว่าเบ็ดห้าร้อยรอบนี้จะทำกำไรได้อยู่หรือเปล่านะครับ อือหือ ดอกนี้แม่งได้ว่ะ ได้มาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะทุกคน มารอบสุดท้ายครับผม โป๊ะไปเพื่อน โอ้โห มาเดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้ได้เท่าไหร่นะฮะทุกคน โอเคครับผม ได้มาที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ผมว่าเลิกเลยแล้วกันนะทุกคน <laughs> เอาทุนเข้ามา ห้าพัน นะครับ ตอนนี้กำไรก็ได้มาประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะฮะ ในใจก็อยากไปต่อเหมือนกันนะทุกคน แต่ก็ ไม่อยากโลภมากนะครับ เดี๋ยวไปหาเกมใหม่เล่นต่อแล้วกันนะ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ